นี่ครับผม สองหมู่ครับ นี่ นี่ นี่
ไม่ลอย อันนี้ไม่ลอย
นี่ครับ ใหม่ๆ เลยนี่ โอ้ นี่ นี่ โอ้ โอ้ สวย สวย สวย
ครับ อันนู้นกลุ่มใหญ่กว่าอีกนี่
โอ้ นี่ครับผมทุกคน ผมเจอแล้วครับ ผมเจออยู่สี่ดอกครับผมทุกคน ผมได้ไปป่นแล้ว ผมได้ป่นแล้วครับผม เอาอีกแล้วครับ ผมเห็นอีกแล้ว นี่ครับ เห็ด เห็ด นี่ สวยเลยครับผม โอ้ ครับผม มาดูกันครับว่า มีดเล่มนี้จะยังเหลือกลับบ้านไหม
เมื่อวานหายไปเลย
มารอดูกันครับ <laughs> ชอบเอามีดมาฝากไว้ในดงครับผม กลัวคนอื่นเขามาหาเห็ดแล้วไม่มีมีดแคะ เขาก็ พี่ผลก็เลยเอาฝากไว้
เอ้ย ซื้อไปเป็นโหลบ่ต้องกลัว
<laughs> มารอดูกันครับผม
เอา เดี๋ยวรอพรานไก่กับผม จักไปทางไหนครับ รอพรานไก่แป๊บนึง จะไปกันต่อครับผม
ครับผม ผมนี่พรานไก่ครับ มารวมตัวกันเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับผม
หรือยังไงเราก็ต้องรีบครับ เผื่อฝนตก ไปกันเลยครับผม
ตกอยู่แล้วแหละวันนี้เปียกแน่นะครับ
ไปกันเลยครับ
ไป ออกเดินทางครับ ได้ครึ่งทางอยู่เลย
หมายเองตรงไหนเนี่ย
เอาไม่เนี่ย มันเป็นตัวหลอก เดี๋ยวไปข้างในก่อน
ดูครับ พรานไก่ครับ พรานผลเบรกจนล้อติดเลยครับผม มาดูกันครับว่าทำไมถึงเบรก นี่ครับ พรานไก่เบรกจนลากล้อครับผม โอ้ย มันคัก
มันคือด้า ขาวจั๊วะคือด้า
โอ้ย เห็นอย่างนี้ก็ต้องจอดแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวไปต่อครับผม
ตื่นเต้นกันใหญ่
โอ้ย เบรกก็เป็นลากล้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว จะทำไมดู
นี่ครับผม บรรยากาศครับในดง นี่ครับผม พรานผลบอกว่าไร่พื้นนี่แหละครับผม ที่ว่าเห็ดงอกหลายๆ ครับ มาถึงแล้วดูครับผม <laughs> เขาตัดต้นมันขายแล้วครับ โอ้ ต้องไปย้ายหมายด้วยครับบัดนี้ โอ้ อู้ พรานผลไปเลาะต้นไม้ครับ ที่เคยได้ทุกปีครับผม ไปดูได้ในคลิปเก่าๆ ของพี่นะครับ ในช่องชีวิตง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่งครับผม เคยได้อยู่ครับ ปีที่แล้ว มันเห็ดอีหยังน้อนี่เนาะ ลองเบิ่งก่อนเด้อนี่ ไปลองงัดเบิ่งครับผม เห็ดอีหยังวะ โอ้ เห็ดตายเบี้ย เห็ดตายเบี้ยครับ โอ้ย มันจะได้เห็ดแล้ว ไปครับผม ฮะ ผมเจออีกแล้วครับผม แหมเกิดเป็นหมู่เลยครับ แต่ว่ากินบ่ได้ครับ เจอแล้วครับ เป็นหมู่เลยครับผม หมู่ที่ว่าพรานไก่เบรกลากล้อแล้วครับ <laughs> นี่ครับผม หมู่นี่แหละครับ พรานไก่เบรกลากล้อ เออ เขาเอิ้นเห็ดอีหยังล่ะเหรอ นู่นเนี่ยผมทุกคน ฝนครับ ไหลเป็นทางเลย หวังว่ามันคงจะบ่มาทางนี้หรอกครับผม ไปหาเห็ดครับ ดินเชิงแห้งอยู่ครับผม มันมีเห็ดบ่นี่ เดี๋ยวอาจจะลงไปหาข้างล่างครับ ดินมันซุ่มกว่านี้ เพราะว่าฝนตกแต่อยู่ในบ้านไหม แล้วก็ออกขึ้นมานอกบ้านจังได๋ทำหนึ่งก็แห้งไหมครับ เดี๋ยวนี้ก็ไปตามเบิ่งต่อกันครับผม ครับผมทุกคน สมัยเป็นเด็กน้อยครับนี่ อยู่บ้านเอิ้นหมากลำพองนะครับนี่ แถวนี้เอิ้นอีหยังก็พราน
พา เขาเรียกพับพา
พรานไก่บอกพับพาครับ บ้านผมเอิ้นไอ้หมากลำพอง
ลำพองที่เขาบังบก
สมัยเป็นเด็กน้อยนี่ นี่แหละครับ ใส่บั้งตบยิงตับตับนี่ แทนกระดาษครับ นี่ครับผมทุกคน ผมมาเจอเห็ดขอนครับผม เห็ดขอนครับ เห็ดขอน จักกินได้ไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ บอกผมเลยเด้อ ผมก็สิเก็บไปก่อนล่ะครับผม ได้บ่ได้ก็จั่งไปเบิ่งเอาอยู่บ้านพุ้นล่ะครับ พุ้นหมู่หนึ่ง สั้นหนึ่งโยงหนึ่งครับ โอ้ เกิดเป็นสั้นเป็นสั้นเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ไม่ได้อันนึงก็ต้อง ไม่ต้องเก็บไปก่อนครับผม นี่มะกรูดนะครับผม เก็บมะกรูดครับผม ไม่ได้เห็ดครับ ฝนก็เชิงที่ตกแล้วพี่น้องเอ้ย ปกเป๊กปกเป๊กมาแล้วครับ มาหลบอยู่นี่นะครับ กระท่อมครับ ผมศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ ใครจิแม่นกว่าใครว่าซั่นวะ นี่ผมยิงไปแล้ว เกือบโดนครับ
เฮ้ย ตกต่ำนิดเดียวอะ
ปัด โอ้
บนนิดเดียว โอ้ย โอกาสลำมือตัวเองนี่
โดนครับ โดน โดน โดน
ก้อนหินมันใหญ่ครับเลยโดน
นี่ ผมยิงไม่โดนนะครับนี่ ผมยังยิงไม่โดนเลยครับ เดี๋ยวผมต้องไปฝึกฝีมือครับ ผมนี่ก็ยังหาไปเรื่อยๆอยู่ครับนี่ ยังไม่ได้ฝูงเลย ยังไม่ได้เห็ดเลยครับผม นี่ครับ รถสัมผัสกินบรรยากาศแล้วครับอันนี้ ผมว่ารุ่นน้องว่าจะได้ไหม
อันตราย
ขับรถมานี่ พรานไก่พาดูผึ้งโพรงออกเหยี่ยวนี่พราน
ครับผม
นี่ครับ
มาดูนี่
พรานไก่บอกว่า
แง่งเลย
ผึ้งโพรงออกเหยี่ยวครับ ปึ้ง ปึ้ง
โอ้ ที่รังใหญ่อยู่เด้เนี่ย ต้นอะไรเนี่ย ต้นมะเข่ง
มะเข่ง
นี่เห็ดโพรงอยู่ต้นมะเข่งครับ
ไหน
โอ้ย พรานผลจิตเอาหน้าเข้าไปลองดูครับ
นี่
นี่ ดูก่อนครับผม โอ้ย โดนแล้ว นี่ ดูครับพรีเซนเตอร์ของเรา โอ้ พิสูจน์ครับผม ท้าพิสูจน์ นี่
ยอด สุดยอด
นี่ ไอ้ ไง
ยอดมาก สุดยอดมากเลยครับ
ผึ้งโพรงออกเหยี่ยวครับผม ไปดูจับจ่อรังครับ ไปดูรังนำกันครับผม
เห็นดอก เห็นไหม โอ้ย เห็นแต่นานแล้วพี่รังนี่
ฟังครับ ฟังเสียงเอาพี่น้อง
เดี๋ยวไปต่อกันอีกสักครึ่งทาง
ครับผมทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาหาตรงป่ายางครับ มันจะมีไหม ขับรถเลาะหาตามป่ามันก็ยังไม่เห็นเลยครับ แต่ว่าได้กระแตไปพัดตัวหนึ่งครับผม อู้ รอยผึ้งตัวพี่น้องนี่ นี่ครับผม รอยผึ้งครับ นี่ รอยผึ้งมันทิ้ง มันรังมันแตกแล้วนี่ นี่ครับผม มันตกจากข้างบนนู้นนะครับ นู่น มันตกจากข้างบนครับ กิ่งมันไหม้ มันหักนี่ กิ่งนี่มันหักเลย มันตกลงมาครับ สงสัยมันทำรังอยู่บนในนี่ มันต้องมีแหละ มันต้องมีผึ้งหลวงนะครับ ครับผมทุกคน ผมพูดจะไม่ขาดคำเลยครับ ผมบอกแล้วว่ามันต้องมีรังมันครับ ผมเห็นรังผึ้งครับผม ผึ้งหลวงครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูครับ นู่นครับผมเห็นบ่ทุกคน โอ้ ผึ้งหลวงครับ รังใหญ่อยู่เด้ ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับผม ก็เห็นอยู่เนาะครับ มันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ครับ นี่ครับผมทุกคน เดินไปจนจ้าก็เดินเล่นเดินหัวไป ไม่เห็นเห็ดเลยครับนี่ ดอกเดียวแข็งๆเลยครับ โอ้ เดี๋ยวผมกลับไปเอาของมางัดก่อนนะครับผม เพิ่งจะเห็นเห็ดนี่แหละครับ นี่ครับ ดอกละ 10 โลครับผม ดอกนี่ โอเคครับผม นี่นะครับ ดอกเดียวดอกนี่แหละ
จะไปทำไมนี่ดอกเดียวนี่
ป่นครับ เดี๋ยวคอยดูใส่พริกหลายๆครับ แล้วก็ใส่เนื้อปลาหลายๆนะ
โอ้
<laughs> นี่ครับผม ขึ้นมาแล้ว นี่ โอ้ย ดอกนี่สุดยอดจริงๆเลย ออกสามช่องเลยครับดอกนี้ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวพาไปดูผึ้งด้วยครับ
ไปครับผม ไปดูผึ้งหลวงกัน
อยู่ในป่ายางอยู่ โอ้ ไม่ใช่รอยครับ ถ่ายเขาเห็น
เขาไม่เห็นดอก เพราะว่ามันร่วงลง เขาไม่ได้เอาดอก ดูลักษณะเดียว
แต่เขาก็มากรีดยางอยู่นะ
เสือล่ำไปอีกแล้ววะนี่ เสือ ทีมงานของ
เนี่ยครับผม ทุกคนกำลังพากันดูอยู่ครับว่า หัวหนามมีไหม ถ้ามีหัวหนามตรงนี้ต้องได้ขึ้นมาเอาอยู่ครับ
น้ำได้
พรานไก่บอกว่าหัวหนามได้วะ นี่ครับผมทุกคน ผมเจอแล้วครับ ผมเจออยู่สี่ดอกครับผมทุกคน ผมได้ไปป่นแล้ว ผมได้ป่นแล้วครับผม นี่ครับผม เออ นี่ครับผม สี่ดอกครับ เห็ด เห็ดฟานเห็ด โอ้ เห็ดปวกครับ เห็ดปวกขาว นี่ครับ ผมได้ป่นแล้ว อุ้ย ดูพรานไก่ครับผม ลงทุนขนาดไหนครับ นี่ ใส่รองเท้าข้างเดียวได้ครับ โอ้
ขาดไม่ขาด
คักอีหลี
แจ็คเจอ
มุมไหนก็จะเห็นนะ มุมนี้นี่
ไหน ยังไม่เห็นเลย
เนี่ย มุมนี้หรือมุมนี้วะ เอาอีกแล้วครับ ผมเห็นอีกแล้ว นี่ครับ เห็ด เห็ด เฮ้ย สวยเลยครับผม โอ้ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว จักดอกว่า สี่ดอก ห้าดอก สี่ดอกครับ ห้าดอกครับ โอ้ นี่ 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 ทุกคน เห็นปะ นี่ นี่ครับ นู่น อีกดอกหนึ่งอยู่นู่นครับ แต่ว่ามันเชิงโรยแล้วครับผม แต่ว่าก็ต้องเอานะครับ มาหาเห็ดครับผม นี่ นู่นครับ โอ้ย เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ อันนึงครับคุณ นู่น อีกสองดอกหนึ่งครับ
อ๋อ
นู่น แม่นบ่ โอ้ บ่แม่น บ่แม่น
เซียนเอสได้มาหลายแล้วด้วยเนี่ย
แต่ว่ามันโรยแล้วครับ มันเชิงโรยแล้ว
อุ้ย อุ้ย เป็นหมู่เลย
นั่นครับ อยู่นู่น แล้วก็อยู่นู่นอีกครับ
เอา เลือกกิ่งไม้จะได้เห็นชัด
นู่นครับ
เอ้า เออ เป็นหมู่เลยด้วย
นี่ครับผม นี่ มันเชิงโรยแล้วครับทุกคน ให้พี่ช่วยเก็บช่วยนั่นครับ โอ้ ดูดู โอ้ย นี่เอาไม่ได้ครับนี่ เอาได้ไหมแบบนี้พี่
ได้ ได้ เอาหมดเลย
นี่นะ มันเป็นอะไร นั่นเจาะเต็มเลยนี่
เป็นหลังเอาดิ <laughs> กล้ากินไหมล่ะ
โอ้ นี่ครับอีกอันหนึ่ง เอาอันที่มันไม่เจาะเถอะ
กินคือ
โอ้ นี่ก็เจาะอีกแล้วครับ
กินคือกิน ก็แมลง
จักแมงอะไรดูนี่ โอ้
อันนี้การยาวดี
ตัวน้อง โอ้ย ดูตัว มันกินจนแบบนั่นแล้ว ตัวนี่ อันนึงก็มีอยู่ตรงนี้
เอาเสีย
ดูตัว โอ้
เอาเสีย
โอ้ ดูครับผม พี่เก็บมาให้ อื้อ
มา เอาเด้อ เก็บเอาเด้อตัว
ครับ โอ้ย ดูสภาพมันไหม ดู โอ้ย ผมเสียดายเลยเนาะ ดูเพียงสภาพนี้มันจะกินได้บ่ครับทุกคน จะว่าแมงอิหยังเจาะเต็มใช่ไหม โอ้ย
ขาเอาหมดเอาไปทอด
ใช่ไหมครับ
แมงเนี่ย
เอ้า มันก็จะกินได้เยอะแล้ววะเนาะ แต่แมงยังกินได้เนาะ
เดี๋ยวลองหาดูดู
นี่ครับ ดอกนี่ก็โรยนะครับนี่ แบบนี้ มันโรยเลยนี่พี่น้อง มันไปหมดแล้ว นี่ครับ อีกอันหนึ่งยังบ่หมดเลยนี่ โอ้ จะโกยหาดูมันจะมีดอกตูมไหมนี่ มันได้เห็ดตอนค่ำ แต่ว่าได้เห็ดโรย โอ้ พี่น้องเอ้ย มาได้ก็มาได้เห็ดโรยตอนค่ำครับ โอ้ แต่มาเมื่อวานนี่คือเลยเลยนี่ จังได้ก็เอาไปดูก่อนครับผม เผื่อกินได้เนาะ ทุกน้องพี่น้อง นี่ครับผม ไปครับให้อีกครับเกือบนี่อีก นี่ครับผมสองหมูครับ นี่นี่นี่
ไม่ลอยอันนี้ไม่ลอย
นี่ครับไปไหมเลยนี่ โอ้นี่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 โอ้โอ้สวยสวยสวย
แล้วก็นู่นครับอันนู้นกลุ่มใหญ่กว่าอีกนี่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
รีบแคทเลยเซียนเพราะว่าทำแล้ว
มาครับมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วประมาณตอนค่ำ
เออ
พันไก่
อุ้ยโอ้ยหลุดหลุด
พันไก่เห็ดโคนเลยหมู่ใหญ่เลยอู้นี่เซียนเอสอีกนี่
โอ้
เดินเหยียบเด้อเดินเหยียบเด้อ
นี่นี่ครับฝั่งนี้ก็มี
ว้ายพอได้แกงกันได้เด้นี่
โอ้โอ้ดอกนี่ดอกใหญ่ครับนี่
ดอกนักเลง
โอ้ย
เฮ้ยเอาหาดูดีครับผม
โอเคครับผม
เอารีบแคทเลยเลย
ไปครับผมเก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ด
หาดูดีเด้อนี่กระจายทั่วเลย
เอ้า มีดผมหายเหรอ
เอามีดหาย <laughs> ว่าแต่ผมมีดหาย
<laughs> มีดผมหายไปไหน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวผมไปหามีดก่อนละมั้งท่านน่ะ
เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อนถ้างั้นตะกร้าผมอยู่กับรถไหมว่าจะกลับบ้านกันเลย
หายจริง
โอ้นี่ดอกนึง
นี่นี่นี่
เฮ้ยเกือบเหยียบเฮ้ยเดินไปเดินมาเฮ้ยไม่เห็นเลยนี่น่ะ
โอ้
นี่น่ะไม่เหยียบ
จังวะ
เอามองดีๆด้วย
เอาใครจะแคะ
เอาช่วยกันแค่ค่ำเรา5 โมงเย็นเหรอ
เอาผมแกะอะไรเอา
เก็บเลยเก็บเลย
มีดหาย
ว่าแต่ผมเป็นไงเรา
เอามีดมาทิ้งแล้ววันนี้
เอาอีกแล้วจะไปดินหนอกกันร้อย
อยู่ตรงไอ้กลุ่มที่โรยเนี่ยก่อนหน้านี้ครับ
อ๋อ
เอาเลี้ยงใส่ได้ไหนนี่เอาดอกงาม
แต่ยังหาไม่เห็นว่าแต่เดี๋ยวไปหาให้ไปหาให้
เอานัดเลี้ยงในนี่
เอาเลยเอาเลยเอา
นี่ครับผม
เดี๋ยวจะไปหามีดกันเด้ออยู่ตรงนี้วันนี้
นี่ครับ เลยไปอีกครับไอ้กลุ่มที่ก่อนหน้าไอ้กลุ่มนี้นะครับ
ตรงนั้นฮะ
เอาเลยสองกลุ่มนี้กิน
ไอ้สองกลุ่ม
กลุ่มไหนฮะ
นี่นะพี่เลยตรงนี้ไปเนี่ย ไม่งั้นพี่มาแค่เดี๋ยวผมจะไป หาเอง มา ไก่เจ้ามาแคะดู เดี๋ยวผมนี่ทุกคนพวกเรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วครับนี่ก็ได้เฮ็ดมาได้ช่วงค่ำครับผม ขับรถเล่นหมดวันครับแต่พอจะได้ก็พอได้ง่ายๆนี่แหละครับ
เนาะสุดท้ายได้แกงกันได้
กำลังจะกลับบ้านครับกำลังจะกลับบ้านแล้ว ครับ
ครับทุกคนก็มารวมตัวกันแล้วครับผมโชว์ผลงานครับ นี่สองตะกร้าน้อยๆ
<laughs>
<laughs> ก็เดี๋ยวแบ่งกันไปกินครับผมส่วนผมไม่เอาดอก เมื่อวานได้กินแล้วเนาะวันนี้จะเป็นของเซียนแอดแหละครับผม ไหนตะกร้าอันนี้เซียนแอดใช่ไหมพันไก่เอาไหม
เอา
เอาโอเคพันไก่เอาโอเค
ไปฟังไม่เท่า เดี๋ยว แม่จะ
ถามหา
ถามหาอีก
เดี๋ยวไม่เท่าที่ว่าออกไปเมื่อวันน่ะ
ไปหมดวัน
เอาไปหมดวันได้ว่าไม่ได้อีก
ลูกเต้าไม่เลี้ยง <laughs> ว่าเลยเด้อเซลเซลเฉยๆเอาพอกินไหม
พอทำนี้แหละ
โอเคอันนี้ของเซียนแอดครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมไม่เอาเพราะว่าเมื่อวานผมได้กินแล้วกับเซียนแอดให้มา3 ดอกยังกินไม่หมดเลยครับผม
ได้แต่เชิงเฮ็ดโรยเหรอครับวันนี้
วันนี้จงเป็นโรยหน่อย
ดูสภาพครับ
แต่ก็พอกินได้อยู่แล้วครับผม
ครับผม
เอาละเจอกันคลิปหน้านะครับผมครับทั้ง3ช่องเลยนะครับผมวันหยุดหาอยู่หากินครับชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งแล้วก็ไก่คนหากินนะครับผมครับอันนี้คือ tag team มาหาเห็ดด้วยกันนะครับผมครับ ก็ฝากติดตามทั้ง3ช่องเลยนะครับไม่ว่าท่านจะดูอยู่ที่ช่องไหนนะครับผมครับเรา3คนคือทีมงานเดียวกันฝากติดตามไว้ด้วยครับผมครับเอาละคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
เนี่ย อันนี้ไปช็อตหลัง
ครับปกอ่ะ อันนี้ดิ
ไปแกล้งได้ไปแกล้งได้
<laughs>